ต่อไปก็คือจะเป็นโจทย์ปัญหาเกี่ยวกับความเร็วและความเร่งนะ หลักการคิดก่อน มันเป็นฟังก์ชันในลักษณะของตัวแปร t ส่วนใหญ่เป็นอย่างนั้น มันจะมีแค่ไม่มีอะไร s เท่ากับ ft สมมตินะ s นี่คือระยะทาง ต่อไป v คุณต้องเกิดจากการ diff อะ f prime t ถ้าคุณ diff หนึ่งครั้งของระยะทางเนี่ย คุณจะได้ความเร็ว a ก็คือความเร่ง diff 2ครั้งแค่นั้นเอง นี่แค่นี้ สัญลักษณ์ต่างๆก็ไม่มีอะไร v เท่ากับ ds by dt อันนี้ก็จะเจอในฟิสิกส์บ้าง a เท่ากับ dv by dt หรือ a คือการ diff อันดับ 2 d square s by dt square ของ s ก็ได้ นี่คือความเร่ง หลักการคิดคุณก็เตรียม diff อย่างเดียวอะไม่มีอะไรเลย แค่กำหนดฟังก์ชันมาแล้วก็ดูโจทย์ ว่าเราจะเริ่มคิดยังไงว่าเขาหาความเร็วระยะทางความเร่ง ดูโจทย์ดีกว่า ตัวอย่างที่1นะวัตถุเคลื่อนที่ตามสมการนี้ s เท่ากับ t กำลัง2บวก 2t เนี่ย จงหาความเร็วและความเร่งเมื่อเวลาผ่านไป2วินาทีโหโจทย์ง่ายมากเลยข้อนี้ diff อย่างเดียว v คืออะไรอ่ะ ds by dt คุณก็ diff ไปดิเนี่ย 2t บวก2ไม่งงนะตบลงมาลดลง1ปกติเลย a คืออะไรอ่ะ dv a นะ by dt มัน diff ได้แค่2อ่ะแค่นี้ เมื่อเวลาผ่านไป t เท่ากับ2ใช่ไหม v ของ2ได้เท่าไหร่เอา2ใส่เข้าไปใน t นี่2คูณ2บวก2 4 5 6นี่ไง เมตร per sec แค่นั้นเอง2วิ กับ t เท่ากับ2เหมือนกันนี่แหละแต่อยากได้ a ของ2มันไม่มีตัว t ให้แทนคุณก็ต้องตอบ2เมตร per sec square นี่คือความเร่ง จบละ ตัวอย่างที่1ตัวอย่างที่2นะลอกโจทย์ไปก่อนเลย โยนลูกบอลขึ้นในแนวดิ่งจากจุดที่อยู่สูงจากพื้น8เมตร ด้วยความเร็วต้น49เมตรต่อวินาที เมื่อเวลา t ลูกบอลอยู่ที่ตำแหน่งนี้นี่บวก8เนี่ย s เท่ากับลบ 4.9 t กำลัง2บวก 49t บวก8จงหาความเร็วและความเร่งของลูกบอล และให้หาด้วยว่าลูกบอลจะขึ้นได้สูงสุดไประยะทางเท่าใด ความเร็วและความเร่งตัวนี้เขาไม่ได้บอกว่าณนาทีวินาทีที่เท่าไหร่ ดิฟปกติ เขาให้สมการไปแล้ว v เลย ds by dt เท่าไหร่อ่ะคุณก็ตบกำลังลงมาดิ ลบเท่าไหร่เนี่ย9.8 นะ t บวก49เสร็จละ เนี่ยความเร็วแค่ดิฟปกติ ความเร่ง a คุณก็แค่เอา v มาดิฟ by dt ได้ลบ 9.8 เฉยๆแค่นี้เองคล้ายๆกับแรงโน้มถ่วงของโลกประมาณนั้น เสร็จไปแล้ว2อย่าง อีกอย่างหนึ่งที่ต้องหาเขาบอกว่า ลูกบอลจะขึ้นได้สูงสุดเนี่ยเป็นระยะทางเท่าไหร่เขาอยากได้ s แต่มันมีคำถามว่าเอ้าแล้วกูจะรู้ไหมว่า ที่ระยะทางที่ขึ้นได้สูงสุดของมันเนี่ย มันใช้เวลาเท่าไหร่ คุณรู้อยู่อย่างหนึ่งแล้วว่า เมื่อ บอล สูงสุด v จะเป็นศูนย์หมายถึงว่าคุณโยนขึ้นไปนะความเร็วจะลดลงเรื่อยๆจนกระทั่งเป็นศูนย์นั่นคือจุดสุดยอดละแล้วมันก็จะร่วง v เท่ากับศูนย์คุณก็เอาไอ้สมการที่คุณดิฟมาดิ ลบ 9.8 t เนี่ย บวก 49 เนี่ยเท่ากับ0ย้ายข้าง 49 เท่ากับ 9.8 t เพราะฉะนั้น t ตัวเดียวเนี่ย เอา 49 ตั้งหารด้วย 9.8 4นี่ส่วนด้วย 9.8 9.8 ตัวนี้มันคุณก็เพิ่งเห็นมาอยู่เมื่อกี้มันอะไร 4.9 คูณ 2 เนาะ เนี่ย ผมเลื่อนจุดก่อน 490 หารด้วย 98 49 1 49 2 ได้เท่าไหร่ 5 วินาที เมื่อคุณรู้ว่าวินาทีที่ 5 เนี่ยเป็นวินาทีที่ลูกบอลลอยขึ้นไปถึงจุดสูงสุด เพราะฉะนั้นระยะทาง s ที่ตำแหน่งเนี้ยเท่าไหร่เอาไปใส่ดิ ลบ 4.9 t กำลัง 2 นี่ไง 49 t 5 บวก 8 เท่าไหร่ ลบ 4.9 คูณกับ 25 บวก 49 คูณนะอันนี้ไปคิดเลขเอาเองนะผมขี้เกียจคิดละ เนี่ยไปคูณเอา หัดคิดบ้างเท่าไหร่หามา เสร็จแล้วข้อนี้ ตัวอย่างที่ 3 นะก็คือลอกโจทย์เหมือนเดิมวัตถุเคลื่อนที่ผ่านตัวกลางที่มีแรงต้าน ความเร็วขณะเวลาทีใดๆเป็น 20 คูณกับไอเนี่ย1ลบ e ยกกำลังลบ 0.02 t เมตร per sec จงหาความเร่งขณะที่ t เท่ากับ 5 ความหมายคือเขาให้เนี่ยเขาให้ v มา v คือความเร็วณ t ใดๆไง คุณก็ลอกไปดิเนี่ย20 ตัวนี้ ที่เหลือคุณอยากได้ a คุณก็เอา v มาดิฟ a เท่ากับ dv by dt ผมก็ดิฟนะปกติเนี่ยไอ้20เนี่ย อันดับแรกผมขอดึง20ออกมาก่อนเลย โอเคแล้วก็เป็นเหลืออะไร1ลบ e กำลังลบ 0.02 t ปิดวงเล็บ เท่าไหร่ปึ๊บ20ผมเห็นเลยนะ diff 1เป็น0นะ เป็นผมก็เลยเขียน0ลบกับ diff e กำลังลบ 0.02 t by dt มาต่อตรงนี้20เปิดมาติดลบผมเอาลบมาไว้ข้างหน้าเลยแล้วกัน ลบ20 diff e กำลัง u คุณก็ได้ e กำลัง u e กำลังลบ 0.02 t และคุณก็ต้อง diff ไส้มันด้วย ลบ 0.02 t by dt ดึงออกมา ลบ20คูณ e กำลังลบ 0.02 t คูณอะไรเนี่ยลบ 0.02 นี่แหละ dt by dt เป็น1หมดละไอเนี่ย a ผมก็เลื่อนจุดเอาดิลบลบเป็นบวกก่อนตักตักตัดไป20คูณนะเขียนให้เห็นเลย20คูณ2ส่วน100เนี่ย คูณ e กำลังลบ 0.02 t คุณก็แค่ตัดเลขละตัด0ไป ตัดละนี่เหลือ5พูดง่ายๆมันคืออะไรเนี่ย2ส่วน5นะ2ส่วน5 e ยกกำลังลบ 0.02 t นี่คือ a เขาบอกว่าขณะความเร่งขณะที่ t เท่ากับ5คุณแค่เอา a ที่ตำแหน่ง5ใส่เข้าไป คูณ e ยกกำลังลบ 0.02 คูณ 5 เสร็จแล้วแค่นี้แหละ2ส่วน5 e กำลังลบ 0.1 เนี่ยแหละเมตร per sec square ตอบ เสร็จแล้ว หมดแล้วความเร่งแค่นั้นเอง